สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมนายเอกนรินทร์อิ่มรส ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบรรหารแจ่มใส วิทยา 3 วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของสถานศึกษาปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวทุกท่านเข้าไปติดตามรับชมรับฟัง กันได้เลยครับ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เด็กๆควรได้เรียนรู้และเติบโตอย่างมีความสุข แต่บางครั้งโรงเรียน ก็อาจไม่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ทุกวันนี้เด็กๆและนักเรียนหลายล้านคนที่เข้าสถานศึกษาทั่วประเทศเพื่อสร้างอนาคตสำหรับตนเอง แต่ความปลอดภัยในสถานศึกษานั้นมีความสำคัญอย่างไร และจะมีส่วนที่เราจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง จากปัญหาที่เกิดขึ้นจากการสำรวจข้อมูล พบว่าโรงเรียนหลายแห่งยังขาดแคลนการรับรู้เรื่องความปลอดภัยและมักมีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้น ส่งผลให้นักเรียนและครูได้รับบาดเจ็บ ซึ่งสามารถป้องกันได้ ปัญหาที่พบบ่อยในโรงเรียน ได้แก่ การกลั่นแกล้ง การล่วงละเมิดทางเพศ การใช้สารเสพติด และความรุนแรง การกลั่นแกล้ง เด็กนักเรียนถูกเพื่อนนักเรียนทำร้ายร่างกายทางวาจาหรือทางอารมณ์ การล่วงละเมิดทางเพศ เด็กนักเรียนถูกครูหรือบุคลากรในโรงเรียนล่วงละเมิดทางเพศ การใช้สารเสพติด เด็กนักเรียนใช้สารเสพติด เช่น บุหรี่ เหล้า ยาบ้า ความรุนแรง เด็กนักเรียนทะเลาะวิวาท ทำร้ายร่างกายกัน ผลกระทบที่เกิดขึ้น ปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อเด็กๆมากมายทั้งร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ เด็กที่ถูกกลั่นแกล้งอาจรู้สึกซึมเศร้า วิตกกังวล กลัวการไปโรงเรียน และอาจทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่นได้ เด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ อาจรู้สึกอับอาย ผิดหวัง กลัว และอาจมีปัญหาทางจิตเวชได้ เด็กที่ใช้สารเสพติดอาจมีปัญหาการเรียน มีปัญหาครอบครัว และอาจก่อให้เกิดอาชญากรรมได้ เด็กที่ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงอาจรู้สึกกลัว เจ็บปวด และอาจมีปัญหาทางจิตใจได้ แนวทางการแก้ไข มีหลายแนวทางที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ในโรงเรียน ได้แก่ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ การให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ ส่งเสริมให้นักเรียนกล้าที่จะรายงานปัญหาเหล่านี้ การทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บทสรุปในเรื่องนี้ โรงเรียนควรเป็นสถานที่ที่เด็กๆได้เรียนรู้และเติบโตอย่างมีความสุข แต่บางครั้งโรงเรียนก็ไม่อาจปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ปัญหาที่มักพบบ่อยในโรงเรียนได้แก่การกลั่นแกล้ง การล่วงละเมิดทางเพศ การใช้สารเสพติด และความรุนแรง ปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อเด็กๆ มากมายทั้งร่างกายจิตใจและอารมณ์ มีหลากหลายแนวทางที่จะช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ในโรงเรียน ได้แก่ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ การให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ ส่งเสริมให้นักเรียนกล้าที่จะรายงานปัญหาเหล่านี้ และการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ครูเอกจะมาแนะนำแนวทางการป้องกันนะครับในเรื่องนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปที่Google นะครับ แล้วก็เซิร์ชคำว่า MOE Safety Center นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์นะครับ MOE Safety Center นะครับ อยู่เป็นลิงก์แรกเลยนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วทำการสมัครสมาชิกนะครับ โดยไปที่สร้างบัญชีผู้ใช้ใหม่นะครับ สร้างบัญชีผู้ใช้ใหม่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการกรอกอีเมลนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ กรอกคำนำหน้านะครับ กรอกชื่อเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ รหัสประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็กรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ กรอกวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยนะครับ เลือกเพศนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ รหัสผ่านนะครับ ตั้งเองนะครับ แล้วก็กดที่ยอมรับนะครับ ที่ยอมรับ แล้วก็กดที่ปุ่มสมัครสมาชิกครับ ระบบก็จะ ให้ท่านเนี่ยนะครับ เข้าไปยืนยันการเป็นสมาชิก โดยเข้าไปเช็คที่อีเมลของท่านนะครับ เมื่อเช็คอีเมลแล้วนะครับ ท่านก็จะได้รับรหัสมาชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น รหัสที่ใช้ในการยืนยันข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็นำรหัสที่ได้นะครับ มาใส่ในช่องนี้นะครับ รหัสที่ได้จากอีเมลมาใส่ในช่องนี้นะครับ แล้วกดที่ปุ่ม ยืนยัน นะครับ ยืนยันตัวสำเร็จนะครับ ก็ทำการเข้าสู่ระบบโดยใช้อีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนเอาไว้ แล้วก็รหัสผ่านที่ท่านได้ลงทะเบียนเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่ม เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ในระบบนะครับ ก็จะมีให้ท่านเนี่ยนะครับทำการแจ้งนะครับ แจ้งเหตุนะครับ หรือ ทำการค้นหาเหตุการณ์นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ กับทาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ก็ให้ ทุกท่านนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็สามารถมาลงทะเบียนได้นะครับ นี่สมมุติ เดี๋ยวผมจะลองในกรณี การแจ้งเหตุก็แล้วกันนะครับ การแจ้งเหตุเข้าไปนะครับ ก็เนี่ยนะครับจะเป็นปุ่มสีแดงอยู่ด้านบนนี่เลย การแจ้งเหตุนะครับ สามารถแจ้งเหตุแล้วก็ใส่ นะครับ เหตุการณ์ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นอย่างไร นะครับ แล้วก็สามารถระบุข้อมูลนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ระบุตำแหน่งที่เกิดเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุความรุนแรง เหตุเกี่ยวกับยาเสพติด เหตุเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ เกี่ยวกับ ของนักเรียนหรือเหตุที่ เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ เหตุฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในโรงเรียนสามารถแจ้งตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทำการ เป็น ประเภทของผู้แจ้งตรงนี้ก็เลือกได้เลยผู้ประสบเหตุโดยตรงผู้พบเห็นนะครับแล้วก็เลือกวันเวลานะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดข้อมูลลงไปนะครับประเภทคู่กรณีนะครับแล้วก็รูปภาพเอกสารนะครับแล้วก็ทำการ แจ้งไปนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่ปุ่มบันทึกนะครับเพื่อ ทำการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ป้องกันนะครับเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับภายในโรงเรียนเพื่อร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนนะครับมีความปลอดภัยนะครับเพื่อให้สถานศึกษามีความปลอดภัย นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราว ที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมกันเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับวันนี้นะครับครูเอกนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ